สวัสดีค่ะ เริ่มเลยค่ะที่ all four position นะคะ หายใจเข้าค่ะ จมหน้าท้องลงไป เงยหน้ามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคางชิดอกแล้วโกงหลังสูบสะดือเข้าไปลึกๆ หายใจเข้าค่ะ จมหน้าท้องลงไป เงยหน้ามองเพดาน หายใจออกก้มหน้าเก็บคางค่ะ ม้วนกระดูกก้นกบสูบสะดือ หายใจเข้าค่ะ จมหน้าท้องลงไป แอนหน้าอกเงยหน้ามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคางชิดอกโกงหลังสูบสะดือ หายใจเข้านะคะ กลับมาตรงกลาง ตั้งส้นเท้าค่ะ หายใจเข้ายกหัวเข่าลอยขึ้นจากพื้นสองนิ้ว หายใจเข้าค่ะ จมหน้าท้องลงไปเงยหน้ามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคาง สูบสะดือ หายใจเข้าจมหน้าท้องค่ะ เงยหน้ามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคาง ชิดอกโกงหลังค่ะ หายใจเข้าจมหน้าท้องลงไป หายใจออกก้มหน้ากดคาง ชิดอกโกงหลังสูบสะดือค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง เสร็จแล้วยกสะโพกขึ้นแล้วดันกลับไปด้านหลังค่ะ เจอกันที่ท่า downward facing dog ในท่า downward facing dog ค่ะ ให้เรากระจายนิ้วมือออกกว้างค่ะ ผลักแมทไปด้านหน้าไกลๆ ถ้าแฮมสตริงตึงมากนะคะ ให้งอเข่าช่วยได้ค่ะ ตามองข้างหน้าค่ะ เขย่งเท้า งอเข่า หายใจเข้าค่ะ ก้าวเท้ามาข้างหน้านะคะ ห่างประมาณสะโพกค่ะ มือจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปนะคะ แล้วโยกขวาซ้าย ขวาซ้าย สลับกันช้าๆค่ะ ถ้าตึงมากนะคะ ให้งอเข่าช่วยได้เล็กน้อยค่ะ โยกไปช้าๆค่ะ เพื่อยืดด้านข้างของขาของเรานะคะ เสร็จแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ทิ้งหลังมือลงไปที่แผ่นแมทค่ะ ค่อยๆโลหลังขึ้นมาช้าๆค่ะ ที่ สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ยืนปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกัน Sun Salutation A ค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกพับตัวก้มวางมือที่แมท หายใจเข้าค่ะ ยืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกก้าวเท้ากลับไปด้านหลังค่ะ แพลงยุบศอกลงชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกค่ะ downward facing dog ห้าลมหายใจค่ะ ในการไหว้พระอาทิตย์ค่ะ ให้เรา modify ตามร่างกายของเรานะคะ ถ้าหากว่าใน downward facing dog hamstring ตึงมากค่ะ ให้งอเข่าช่วย ถ้าหากว่าชาตุรังกาเราทำไม่ได้นะคะ ให้เราลงไปนอนคว่ำเลยค่ะ เสร็จแล้วใน up dog ให้ยกขึ้นมาเพียงแค่โคบราเท่านี้ก็โอเคค่ะ ตามองข้างหน้าค่ะ เขย่งเท้า งอเข่า หายใจเข้าก้าวเท้าชิดติดกันข้างหน้า ยืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกพับตัวก้ม หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกล้นมือวางข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกพับตัวก้มค่ะ มือวางที่แผ่นแมท หายใจเข้ายืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกก้าวเท้ากลับไปด้านหลังค่ะ ยุบศอกลงชาตุรังกะ หายใจเข้าค่ะ สไลด์มาด้านหน้า upward facing dog หายใจออกยกสะโพกขึ้นแล้วดันกลับไปด้านหลังค่ะ downward facing dog ห้าลมหายใจค่ะ ที่ท่า downward facing dog นะคะ ท่านี้เป็น inversion นะคะ ที่ศีรษะค่ะอยู่ต่ำกว่าระดับของหัวใจค่ะ เลือดนะคะจะลงไปหล่อเลี้ยงบริเวณใบหน้าและสมองของเราค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ตามองข้างหน้าค่ะ เขย่งเท้างอเข่า หายใจเข้าก้าวเท้าชิดติดกันข้างหน้าเบาๆ ยืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกพับตัวก้มลง หายใจเข้าค่ะยกลำตัวขึ้นวาดมือขึ้นประกบมือตามองมือ หายใจออกลดมือวางข้างลำตัว รอบที่สามค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกพับตัวก้มค่ะ fold forward หายใจเข้ายืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกค่ะก้าวหรือจ้ำกลับไปด้านหลังค่ะ แพลงยุบศอกชาตุรังกะ หายใจเข้าค่ะ upward facing dog หายใจออก downward facing dog ห้าลมหายใจที่ท่านี้ค่ะ ให้วางเท้ากับพื้นแน่นๆนะคะ แล้วยกกระดูกเชิงกรานขึ้นบนเพดาน กระจายนิ้วมือทั้งสิบกว้างค่ะ แล้วเก็บซี่โครง ดึงไหล่ให้ไกลใบหู ตานะคะมองไปที่สะดือ ถ้าไม่ไหวสามารถมองช่องว่างระหว่างขาได้ หมุนขาในเข้าหากันค่ะ ตามองข้างหน้า เขย่งเท้า งอเข่า หายใจเข้าก้าวหรือจ้ำกลับมาด้านหน้าค่ะ ยืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกพับตัวก้มลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ วาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกลดมือวางข้างลำตัว ย่อเข่าค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบค่ะ หายใจออกพับตัวก้มเหยียดขาตรงค่ะ fold forward หายใจเข้ายืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกก้าวหรือจ้ำกลับไปด้านหลังค่ะ ยุบศอกชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าระหว่างมือ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นวาดมือขึ้นมือประกบ warrior one หายใจออกค่ะ ปรับเท้าซ้าย เก้าสิบ องศากางแขนสองข้างออกและย่อลงไปค่ะ warrior two วางศอกขวาไปที่ต้นขาขวาค่ะ หายใจเข้าวาดมือซ้ายชี้ไปด้านหน้าตามองมือซ้าย หายใจออกค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาวางมือซ้ายค่ะ ไปที่ต้นขา พลิกมือขวาเปิด หายใจเข้ายกมือขวาขึ้นค่ะ reverse warrior ลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เหยียดขาขวาตรง หายใจออกผลักสะโพกไปด้านซ้ายมือดนดึงไปด้านหน้าค่ะ วางมือขวาที่ข้อเท้าขวา หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นค่ะ triangle pose มองพื้นค่ะ มือคร่อมเท้าขวาไว้ ตั้งส้นเท้าซ้ายขึ้นค่ะ วางเท้าซ้าย หายใจเข้าดึงขาขวากลับค่ะ เป็น downward dog สามขา หายใจออกค่ะ ดึงเข่าขวาค่ะ มาหา tricep หรือข้อศอกขวานะคะ ยุบศอกลงเลยค่ะ แล้วก้าวเท้ากลับไปด้านหลังชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกค่ะ downward facing dog เฉียงเท้าขวา สี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าซ้ายมาตรงข้างหน้าระหว่างมือ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกค่ะ กางแขนออกค่ะ เท้าขวาปรับ เก้าสิบ องศา และย่อเข่าซ้ายลงไป วางศอกซ้ายไปที่ต้นขาซ้าย หายใจเข้าวาดแขนขวาชี้ไปด้านหน้าตามองมือ หายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ วางมือขวาลงไปพลิกมือซ้ายเปิด หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น reverse ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เหยียดขาซ้ายตรง หายใจออกผลักสะโพกไปด้านขวามือโดนดึงไปด้านหน้าค่ะ วางมือซ้ายที่ข้อเท้า หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น triangle pose ตามองที่พื้นค่ะ มือคร่อมเท้าซ้ายไว้ ตั้งส้นเท้าขวา หายใจเข้าดึงขาซ้ายกลับเปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกค่ะ ดึงเข่าซ้ายค่ะ มาที่ต้นแขนซ้ายค่ะ แล้วยุบศอกลงเลย ก้าวเท้ากลับไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกค่ะ downward facing dog ห้าลมหายใจค่ะที่ downward facing dog ในท่านี้นะคะ ให้เราพักกระดูกสันหลังของเราไม่ต้องรับน้ำหนักของร่างกาย ให้คิดถึงการสูบร่างกายขึ้นด้านบน หมุนขาในเข้าหากันค่ะ สูบขาหนีบดึงหา pelvic floor ตามองข้างหน้า เขย่งเท้างอเข่า หายใจเข้าก้าวหรือจ้ำมาด้านหน้าเบาๆ ยืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกพับตัวก้ม งอเข่าค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบ หายใจออกเหยียดขาตรงลดมือวางข้างลำตัว งอเข่า หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบ หายใจออกค่ะ พับตัวก้มเหยียดขาตรงค่ะ fold forward หายใจเข้ายืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกก้าวหรือจ้ำกลับไปด้านหลังยุบศอกชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ วาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกค่ะ กางแขนออกเท้าซ้ายปรับ เก้าสิบ องศาค่ะ ย่อเข่าขวาลงไป วางศอกขวาไปที่ต้นขาขวา หายใจเข้าวาดแขนซ้ายชี้ไปด้านหน้า หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาวางมือซ้ายพลิกมือขวาเปิด หายใจเข้า reverse warrior หายใจออกค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาเหยียดขาขวาตรงค่ะ ดึงมือไปด้านหน้าค่ะ วางมือจับข้อเท้า หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นตามองมือซ้าย มองพื้นค่ะ มือคร่อมเท้าขวาตั้งส้นเท้าซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกขาขวาไปด้านหลังเปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกค่ะ วางเข่าขวาไปที่ต้นแขนขวายุบศอกลงค่ะ สามารถก้าวนะคะ หรือยกขาซ้ายลอยขึ้นจากพื้น เสร็จแล้ว jump back ค่ะ ชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าขวาค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าไกลๆ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นวาดมือขึ้นมือประกบ หายใจออกปรับเท้าขวา เก้าสิบ องศากางแขนสองข้างค่ะ Warrior Two วางศอกซ้ายลงไปที่ต้นขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขวาชี้มาด้านหน้าตามองมือขวา ยกลำตัวกลับขึ้นมาวางมือขวาลงไปค่ะ พลิกมือซ้ายหายใจเข้า reverse หายใจออกยกลำตัวขึ้นมาเหยียดขาซ้ายตรงค่ะ แล้วดึงมือซ้ายไปด้านหน้าวางจับข้อเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าวาดมือขวาขึ้น วางมือคร่อมเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาซ้ายกลับไปด้านหลังเปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกดึงเข่าซ้ายมาที่ต้นแขนซ้ายค่ะ แล้วยุบศอกลงค่ะ ก้าวกลับหรือยกขาขวาขึ้นค่ะ Jump back ชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกค่ะ downward facing dog ห้าลมหายใจที่ท่านี้ค่ะ ให้เรานะคะเหยียดแขนให้ตรงค่ะ ส่งมือไปด้านหน้าไกลๆ แล้วดึงไหล่ให้ไกลใบหู กราวดิ้งเท้าแน่นๆ แล้วหมุนขาในเข้าหากันค่ะ ยกสะโพกขึ้นไปสู่เพดานให้สูงขึ้น ตามองข้างหน้าค่ะ เขย่งเท้างอเข่า หายใจเข้าก้าวหรือจ้ำมาด้านหน้าเบาๆ ยืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกค่ะ พับตัวก้ม งอเข่า หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบ หายใจออกเหยียดขาตรงค่ะ ลดมือวางข้างลำตัว ย่อเข่าค่ะ ส่งก้นไปด้านหลัง หายใจเข้ายกแขนสองข้างแนบข้างใบหู หายใจออกประสานนิ้วมือทั้งสิบแล้วผลักฝ่ามือขึ้นไปด้านบนสูงๆ ในท่านี้ค่ะ ให้เราบีบขาให้แน่นค่ะ สูบขาหนีบเข้าหากัน เกร็งท้อง support หลังไว้ หายใจออกพับลำตัวค่ะ ส่งมือไปด้านหน้าตามองมือไว้ น่องกระชับต้นขากระชับค่ะ หายใจออกค่ะ วางมือลงไปที่แผ่น mat เตรียมขึ้นบากาสนะค่ะ วางเข่าค่ะไปที่ต้นแขนทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นค่ะ ข้างเดียว พอยนิ้วเท้าไปด้านหลัง หายใจออกวางค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น พอยนิ้วเท้าไปด้านหลัง สลับกันสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ถ้าใครทำได้ค่ะ ค่อยๆค่ะ ยกขาทั้งสองข้างให้ลอยขึ้นจากพื้น ถ้าไม่ไหวใช้การยกสลับข้างแบบเมื่อกี้ได้นะคะ ถ้าไหวค่ะ jump back กลับไปค่ะ หายใจเข้าค่ะ upward facing dog หายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นแล้วดันกลับไปค่ะ downward facing dog เดินมือกลับไปหาขาค่ะ สามนิ้วมือนะคะ เกี่ยวนิ้วโป้งเท้า หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกค่ะ พับลำตัวลงไปค่ะ พดางกุสตาสนะ ในท่านี้ค่ะ ให้พาลำตัวลงไปแตะกับต้นขาออกแรงนะคะ นิ้วเท้าดึงมือไปหาพื้น กระชับหน้าขาค่ะ เกร็งขาหนีบเก็บช่องท้อง หายใจเข้ายืดอกขึ้นตามองข้างหน้าค่ะ คลายมือค่ะ สอดมือไปใต้ฝ่าเท้าเหยียบให้ถึงข้อมือ แล้วหายใจเข้ายกอกยืดหลัง หายใจออกกางศอกออกแล้วพับลำตัวลงไปให้ลึกขึ้นค่ะ ทายน้ำหนักไปที่นิ้วเท้าทั้งสิบนะคะ เขม่าท้องค่ะ องศาพับตัวให้มากขึ้น หมุนขาหนีบบีบขาหนีบเข้าหากัน หายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกคลายมือค่ะ หลังมือแตะไปที่แผ่นแมทค่ะ ค่อยๆโลขึ้นมาช้าๆค่ะที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก้าวเท้ามาอยู่บนสุดของแผ่นแมทนะคะ ปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกัน หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบ หายใจออกกางแขนค่ะ พับตัวก้มอุชนาสนะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นตามองข้างหน้า หายใจออกก้าวหรือจ้ำกลับไปด้านหลังค่ะ ยุบศอกชาตุรังกะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog จาก downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าค่ะ เขย่งเท้าขึ้นค่ะ ตามองข้างหน้า โลลำตัวมาด้านหน้าค่ะ ให้หัวไหล่นะคะ อยู่เลยข้อมือไปค่ะ เสร็จแล้วเก็บกระดูกก้นกบค่ะ สูบหน้าท้องเข้าไปค่ะ พร้อมกับเกร็งต้นขาค่ะ เราจะค้างที่ท่านี้กันสักครู่หนึ่ง อดทนนะคะ นิดเดียวค่ะ เติมสะบักหลังให้เต็มค่ะ แล้วสูบท้องเข้าไปนิดนึงนะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งกระชับต้นขา ราบสันเท้าซ้ายลงไปนะคะ เท้าขวาค่ะ ซ้อนทับขาซ้ายไว้ แล้วหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นค่ะ ตามองตามมือขวา side plank ที่ท่านี้ค่ะ ให้เรานะคะ ยกสะโพกขึ้นสูงๆค่ะ แล้วบีบขาหนีบเข้าหากัน ยกสะโพกให้สูงขึ้น เกร็งแขนค่ะ เกร็งต้นขา เกร็งกระชับก้น ตามองตามมือ หายใจออกวางมือขวาลงไปค่ะ เอนลำตัวค่ะ ไปทางด้านขวาค่ะ ลาบสันเท้าขวาค่ะ แล้วพลิกลำตัวด้านซ้ายขึ้นตามองมือซ้าย side plank ที่ด้านซ้าย เหมือนเดิมค่ะ บีบขาหนีบเข้าหากันค่ะ แล้วยกสะโพกให้สูงค่ะ เกร็งกระชับก้นและต้นแขน ตามองตามมือซ้ายขึ้นไปด้านบน เกร็งกระชับหน้าท้องค่ะ ยกสะโพกให้สูงขึ้น หายใจออกวางมือซ้ายลงไป พลิกลำตัวกลับมาค่ะ วางเข่าค่ะ แล้วพับลำตัวลงไปค่ะ ที่ Child Pose เราจะพักในท่า Child Pose กันสักครู่หนึ่งค่ะ เหยียดแขนไปด้านหน้าไกลๆนะคะ ให้ลมหายใจเข้าค่ะ ส่งความรู้สึกไปถึงกระดูกสันหลังของเรานะคะ ยืดกระดูกสันหลังยาว หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย หายใจเข้าออกให้ลึกและยาว หายใจเข้าค่ะ หายใจออก เสร็จแล้วค่ะ ยกลำตัวกลับมาเจอกันที่ Downward Facing Dog เลยค่ะ จาก Downward Facing Dog นะคะ ให้ยุบศอกลงไปค่ะ วางข้อศอกค่ะ ลองวัดระดับค่ะ จับข้อศอกฝั่งตรงข้ามได้นะคะ เราจะทำท่า Dolphin กันค่ะ หายใจเข้าค่ะ โยกลำตัวไปด้านหน้า หายใจออกโยกกลับ หายใจเข้าโยกไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกโยกกลับ หายใจเข้าโยกไปข้างหน้า หายใจออกโยกกลับ หายใจเข้าโยกไปข้างหน้า หายใจออกโยกกลับ อีกนิดเดียวค่ะ หายใจเข้าไปข้างหน้า หายใจออกกลับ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  หายใจเข้าไปข้างหน้าค่ะ หายใจออกกลับค่ะ แล้ววางเข่าลงไปเลยค่ะ พักลงที่ชายโพสท่าดอลฟินเมื่อกี้นะคะ เป็นท่าที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งค่ะ ให้กับหัวไหล่ของเราอย่างมากๆเลย อดทนทำสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมากๆค่ะ เสร็จแล้วพักลงที่ชายโพสค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ส่งแขนไปด้านหน้าค่ะ ยกข้อศอกลอยขึ้นจากพื้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ให้ลมหายใจเข้าไปยืดแนวกระดูกสันหลัง หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย วางข้อศอกลงไปนะคะ เสร็จแล้วส่งขาไปด้านหลังค่ะ เจอกันที่ท่า forearm plank ค่ะ ให้หัวไหล่ล้ำไปข้างหน้านิดนึงนะคะ เลยจากข้อศอกไปค่ะ แล้วเติมสะบักหลังให้เต็ม เก็บหน้าท้องค่ะ เกร็งกระชับก้นและต้นขาอยู่ที่ท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ แล้วปัดมือซ้ายค่ะ ให้แขนซ้ายค่ะ ขนานกับขอบแมทด้านหน้า ราบสันเท้าซ้ายค่ะ แล้วหายใจเข้าเปิดลำตัวด้านขวาค่ะ ยกมือขวาขึ้น Forearm Side Plank ค่ะ อยู่ที่ท่านี้สักครู่หนึ่ง ให้เรานะคะ ส่งซี่โครงด้านขวาของเราค่ะ ขึ้นไปหาเพดานค่ะ ยกให้สูงสูง หายใจออกค่ะ วางข้อศอกขวาลงไปค่ะ ทีนี้ปัดมือขวาค่ะ แล้วลาบสันเท้าขวาลงไปค่ะ เปิดลำตัวด้านซ้ายขึ้น หายใจเข้าค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นตามองมือซ้าย เหมือนเดิมค่ะ ให้เรายกสะโพกขึ้นนะคะ ยกซี่โครงขึ้นไปสูงๆ อีกนิดเดียวค่ะ อดทนนะคะ หายใจออกค่ะ วางมือซ้ายลงไปค่ะ วางข้อศอกซ้ายลงไป วางหัวเข่าค่ะ แล้วนั่งลงไปที่ส้นเท้า พักลงที่ชายโพส หายใจเข้าออกให้ลึกและยาวค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาเลยค่ะ ยกสะโพกขึ้นแล้วดันกลับไปค่ะ Downward facing dog รวบเท้าชิดติดกัน หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นเปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกดึงเข่าขวามาด้านหน้า หายใจออกค่ะ เปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกดึงเข่าขวามาหาปลายจมูก หายใจเข้าค่ะ เปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกเข่าขวามาที่ต้นแขนขวาค่ะ หายใจออกลูดลง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้นค่ะ แล้วดึงขาขวากลับไปด้านหลังค่ะ เปิดสะโพกงอเข่า วางเท้าขวาค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นเปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกดึงเข่าซ้ายมาด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ ยกเข่าซ้ายขึ้นเปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกดึงเข่ามาด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ เปิดสะโพกงอเข่า หายใจออกดึงเข่าซ้ายมาหาต้นแขน หายใจออกลูดลง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลงค่ะ ยกขึ้น หายใจออกค่ะ ดึงเข่าซ้ายกลับไปด้านหลังค่ะ เปิดสะโพกงอเข่า วางเท้าซ้ายลงค่ะ วางหัวเข่าค่ะ แล้วพักลงที่ชายโพส หายใจเข้าออกให้ลึกและยาว ยกลำตัวกลับขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะฝึกทำโลลาสนะกันค่ะ ในท่านั่งคุกเข่าค่ะ วางมือข้างๆหัวเข่าของเรานะคะ โน้มลำตัวมาด้านหน้างอข้อศอก หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ ยกหัวเข่าให้ลอยจากพื้น หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นค่ะ พอยนิ้วเท้าซ้ายไปด้านหลังห้องโกงหลังไว้นะคะ หายใจออกวางเท้าซ้าย หายใจเข้ายกขาขวาพอยนิ้วเท้าค่ะ เกร็งหน้าท้องค่ะ วางหัวเข่าลงไปก่อนค่ะ พักลงที่ชายโพส หายใจเข้าออกให้ลึกและยาว ยกลำตัวขึ้นมาเลยค่ะ วางมือข้างๆหัวเข่าค่ะ งอข้อศอกค่ะ พับลำตัวลงไป แล้วหายใจเข้าค่ะ ยกหัวเข่า ยกปลายเท้าลอยขึ้นจากพื้น ถ้าไม่ไหวสามารถยกทีละข้างแบบรอบเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ วางหัวเข่าลงค่ะ แล้วพับลำตัวลงที่ชายโพส แยกหัวเข่าแยกห่างออกจากกันนิดนึงค่ะ หายใจเข้าออกให้ลึกและยาว ยกลำตัวขึ้นมาเลยค่ะ ถอยเท้ากลับไปด้านหลังนะคะ เจอกันที่ท่า downward facing dog ตามองข้างหน้าเขย่งเท้างอเข่าค่ะ หายใจเข้า jump through ค่ะ หรือก้าวนะคะ แล้วนั่งเหยียดขาทั้งสองข้างไปข้างหน้า วางมือข้างสะโพกค่ะ นั่งหลังตรง ดึงหัวไหล่ไปด้านหลังนิดหนึ่ง หายใจออกค่ะ กดคางชิดอก ท่าดันดาสนะค่ะ อยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง ถีบส้นเท้าไปด้านหน้านะคะ เกร็งกระชับต้นขาไว้ หายใจเข้าค่ะ ยกศีรษะขึ้น หายใจออกค่ะ สามนิ้วเกี่ยวโป้งเท้าไว้ค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้น แล้วหายใจออกกางศอกออกนะคะ แล้วพับลำตัวลงไป ถ้าหากว่าแฮมสตริงตึงมากนะคะ ให้สามารถงอเข่าช่วยได้ค่ะ แล้วคิดถึงนะคะ การนำซี่โครงของเราค่ะ ลงไปหาต้นขาของเรา ตามองที่นิ้วโป้งเท้าไว้ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ วาดมือไปด้านหลังค่ะ นิ้วทั้งสิบชี้มาด้านหน้าค่ะ ถ้าไม่ไหวสามารถงอเข่าช่วยได้นะคะ ถ้าไหวเหยียดขาให้ตรงค่ะ แล้วหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ยกหน้าอกขึ้น ทิ้งศีรษะไปด้านหลังค่ะ reverse plank พยายามดึงนิ้วเท้าทั้งสิบของเราค่ะ ลงไปหาแผ่นแมท หายใจออกค่ะ วางสะโพกลงไปค่ะ ยกลำตัวขึ้นมา ชันเข่าขวาค่ะ เปิดเข่าขวาไปด้านข้าง เท้าขวาประกบไปที่ต้นขาซ้าย มือจับขอบเท้าจากด้านนอก หายใจเข้ายกแผ่นอก หายใจออกค่ะ สูบสะดือเข้าไปค่ะ แล้วโค้งหลังนำกลางหน้าผากแตะไปที่หัวเข่าค่ะ จานุสีสัสนะเอ สำหรับผู้ที่ฝึกมานานแล้วนะคะ สามารถตามองไปที่นิ้วโป้งเท้าแทนได้ค่ะ ห้าลมหายใจที่ท่านี้ หายใจเข้ายกแผ่นอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ คลายมือออกค่ะ เหยียดขาขวาไปด้านหน้าค่ะ ชันเข่าซ้ายค่ะ แล้วเปิดเข่าซ้ายไปด้านข้าง มือจับขอบเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายกแผ่นอก หายใจออกค่ะ สูบสะดือค่ะ โค้งหลังกลางหน้าผากแตะไปที่หัวเข่าขวาค่ะ พยายามนะคะนำ sitting bone ของเราติดไปที่แผ่นแมทค่ะ แล้วสูบสะดือเข้าไปลึกๆ หายใจเข้ายกแผ่นอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ คลายมือค่ะ เหยียดขาซ้ายไปด้านข้างค่ะ ดึงเข่าหาอกค่ะ เตรียมตัว jump back หายใจเข้า lift up หายใจออกค่ะ jump back ค่ะ หรือก้าวกลับก็ได้ค่ะ แล้วหายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog ตามองข้างหน้าค่ะ เขย่งเท้า งอเข่า หายใจเข้า jump to ค่ะ หรือก้าวมานั่งค่ะ แล้วเหยียดขาทั้งสองข้างไปข้างหน้า ชันเข่าขวาค่ะ ดึงเข่าให้ใกล้ๆหน้าอกค่ะ วางมือซ้าย หายใจเข้ายกมือขวา หายใจออกค่ะ ดึงมือขวาไปด้านหน้าค่ะ แล้ววาดมือค่ะ ไพล่หลัง วาดมือซ้ายไปด้านหลังค่ะ จับให้ถึงนะคะ ถ้าไม่ถึงใช้ผ้าช่วยได้ แล้วหายใจออกค่ะ ดึงกลางหน้าผากค่ะ ลงไปหาต้นขาของเรา ห้าลมหายใจที่ท่านี้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกศีรษะขึ้น หายใจออกคลายมือค่ะ วาดมือขวาไปด้านหลังค่ะ แล้วหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกค่ะ ทวิสค่ะ ศอกซ้ายขัดกับเข่าขวา ตามองตาม ข้ามหัวไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ ถ้าไหวลอง binding นะคะ พันจากด้านนอกนะคะ จับให้ถึงข้อมือถ้าไหวค่ะ แล้วหายใจออก ทวิสให้ลึกขึ้น ขาซ้าย active นะคะ ถีบส้นเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ เกร็งกระชับต้นขา หายใจเข้าค่ะ หันศีรษะมาด้านหน้า หายใจออกคลายมือค่ะ ชันเข่าซ้ายขึ้นค่ะ วางมือขวา หายใจเข้ายกแขนซ้าย หายใจออกค่ะ ดึงมือซ้ายไปด้านหน้าไกลๆ แล้ววาดมือซ้ายไปด้านหลังค่ะ ไพล่หลังค่ะ จับให้ถึงข้อมือขวาถ้าไหว ถ้าไม่ไหวใช้ผ้าช่วยได้ หายใจออกพับลำตัวลงไปค่ะ ขาขวา active นะคะ ถีบส้นเท้ากระดกปลายเท้าขึ้นเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวขึ้น หายใจออกค่ะ คลายมือ วาดมือซ้ายไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกค่ะ ทวิสศอกขวาขัดกับเข่าซ้าย แล้วมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปด้านหลัง ถ้าไหวค่ะ ลอง binding ค่ะ จากด้านนอกค่ะ พันให้ถึงด้านหลังนะคะ จับให้ถึงข้อมือเลย ส้นเท้าขวาถีบไปด้านหน้า ต้นขาขวา active เหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้ายืดนะคะ แล้วหายใจออกบิดให้ลึกขึ้นค่ะ หายใจเข้าหันมาด้านหน้า หายใจออกคลายมือค่ะ เอนลำตัวไปด้านหลังค่ะ แล้วตั้งข้อศอกขึ้นนะคะ พอยนิ้วเท้ายกขาขวาขึ้นค่ะ สลับข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วยกลำตัวขึ้นมาเลยค่ะ งอเข่าค่ะ ยกแขนขึ้นนาวาสนะ ถ้าไหวเหยียดขาให้ตรง พอยนิ้วเท้า สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่อยๆวางลงไปค่ะ นั่งในท่านั่งที่สบายนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ นำมือขวาค่ะ แตะไปที่สะบักหลังค่ะ วาดมือซ้ายค่ะ ไปพันเกี่ยวกันไว้ที่ด้านหลัง ถ้าไม่ไหวใช้ผ้าช่วยได้นะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ ยกศีรษะขึ้นตามองด้านบน ยืดต้นแขนด้านขวาของเราค่ะ หายใจออกค่ะ คลายมือค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นค่ะ วางงอข้อศอกนะคะ วางมือซ้ายแตะไปที่สะบักหลัง วาดมือขวาไปด้านหลังค่ะ พันเกี่ยวกันไว้ แล้วหายใจเข้ายกศีรษะขึ้นตามองด้านบน ยืดต้นแขนของเราสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วหายใจออกนะคะ คลายออกค่ะ ชันเข่าขึ้นค่ะ แล้วเปิดเข่าแยกออกจากกันค่ะ เท้าแยกห่างออกจากกันนิดนึง เหมือนเราเปิดหนังสืออ่านนะคะ มือจับเท้าไว้ หายใจเข้ายืดอก แล้วหายใจออกค่ะ พับลำตัวค่ะ เป้าหมายคือนำคางลงไปแตะที่แผ่นแม็ก สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา ปรับลำตัวลงนอนหงายค่ะ ชันเข่าขวาขึ้นนะคะ ประสานมือไปใต้หัวเข่าค่ะ หายใจเข้ายกแผ่นอก หายใจออกค่ะ ดึงเข่าขวามาหาหัวไหล่ขวาค่ะ Wind Removing Pose อยู่ที่ท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกหัวเข่าขึ้นค่ะ มือซ้ายจับไปที่หัวเข่าขวานะคะ มือขวาวาดไปด้านข้างเลยค่ะ หายใจออกล้มเข่าซ้ายไปทางด้านซ้ายค่ะ ตามองไปทางด้านขวา หายใจเข้าค่ะ ยกหัวเข่ากลับมาตรงกลาง หายใจออกคลาย ชันเข่าซ้ายขึ้นค่ะ ประสานมือใต้หัวเข่าซ้าย หายใจออกค่ะ ดึงเข่าซ้ายมาหาหัวไหล่ซ้ายค่ะ กระดกปลายนิ้วเท้าซ้ายไว้ค่ะ หายใจออกค่ะ คลายค่ะ มือขวาจับหัวเข่าซ้ายไว้นะคะ วาดมือซ้ายไปทางด้านข้างค่ะ แล้วล้มหัวเข่าซ้ายไปทางด้านขวา ตามองไปทางซ้าย Reclining twist หายใจเข้าค่ะ ยกหัวเข่าขึ้นมาค่ะ ดึงหัวเข่าทั้งสองข้างนะคะ หาหน้าอกค่ะ โอบรอบหัวเข่าตัวเองไว้ จับให้ถึงข้อศอกฝั่งตรงข้าม หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นมานำหน้าผากไปหาหัวเข่าค่ะ เหมือนเราเป็นลูกบอลลูกเล็กๆลูกหนึ่งเลยค่ะ หายใจออกวางศีรษะลงไปค่ะ คลายแขน คลายขาค่ะ เหยียดขาตรงค่ะ มือเปิดข้างลำตัวค่ะ ห่างออกจากลำตัวเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆหลับตาลง พักลงตรงนี้ค่ะ Final Relaxation สามารถพักตรงนี้ได้จนกว่าจะหายเหนื่อยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมฝึกด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆค่ะ นามัสเต ขอบคุณค่ะ